บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้จะมาพูดคุยในประเด็นเกี่ยวกับ สัตว์กุรบานที่ดีเลิศที่สุด อัลฮัมดุลิลละห์ในประเด็นนี้ผมเองก็ได้ไปศึกษาค้นคว้ามาจากตำราฟิกต่างๆก็จะสรุปได้ดังนี้ นักปราชญ์เห็นต่างกันเกี่ยวกับสัตว์ที่ศาสนาอนุญาตให้นำมาเป็นสัตว์กุรบานได้เช่นอูฐวัวแพะแกะว่าสัตว์ชนิดใดที่ถือว่าเป็นสัตว์กุรบานที่ดีเลิศที่สุด พอจะสรุปได้ดังนี้ปราชญ์ในมัซฮับมาลิกีอธิบายว่าสัตว์กุรบานที่ดีเลิศที่สุดอันดับหนึ่งก็คือ แกะ รองลงมาก็คือแพะรองลงมาก็คือวัวและรองลงมาอันดับสุดท้ายก็คืออูฐ เหตุผลของปราชญ์ในมัซฮับมาลิกีก็คือการมองในความอร่อยของเนื้อซึ่งปราชญ์เหล่านั้นอธิบายว่าเนื่องจากว่าเนื้อของแกะนั้นเป็นเนื้อที่อร่อยที่สุดในบรรดาสัตว์ที่อนุญาตให้นำมาเป็นสัตว์กุรบาน เหตุผลที่สองคือ แกะ เป็นสัตว์กุรบานที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้เลือก เป็นสัตว์กุรบานของท่าน ส่วนหลักฐานก็คืออัลหะดีษที่อยู่ในบันทึกของอิหม่ามบุคอรีมุสลิมและบันทึกอื่นๆที่เป็นรายงานที่ถูกต้อง ระบุว่าท่านศาสนทูตรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ใช้แกะตัวผู้ที่มีเขาและสีขาว เชือดเป็นกุรบานของท่านและ ของวงวานของท่านและของประชาชาติของท่าน ดังนั้นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะไม่เลือกสิ่งใดยกเว้นสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีเลิศที่สุดส่วนทัศนะที่สองคือปราชญ์ในมัซฮับชาฟีอี และมัซฮับฮัมบาลีอธิบายว่า สัตว์ที่ดีเลิศที่สุดที่เป็นสัตว์กุรบาน อันดับแรกก็คืออูฐ รองลงมาก็คือวัว รองลงมาก็คือแกะ และรองลงมาก็คือแพะปราชญ์ในทัศนะนี้มองในแง่ปริมาณของเนื้อ เนื่องจากว่าอูฐเป็นสัตว์ที่ให้เนื้อมากกว่า สัตว์กุรบานประเภทอื่นๆปราชญ์ในมัซฮับชาฟีอีและก็มัซฮับฮัมบาลี ได้ ยกหลักฐานเพิ่มเติมว่า จากอัลหะดีษที่อยู่ในบันทึกของอิหม่ามบุคอรีมุสลิมและบันทึกอื่นๆรายงานโดยท่านอบูฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุว่าแท้จริงท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าบุคคลใดที่ได้อาบน้ำ ในวาระโอกาสของวันศุกร์ หลังจากนั้นเขาก็ไปมัสยิดเพื่อที่จะละหมาดวันศุกร์ เขาก็จะรับผลบุญเหมือนกับเขาได้ทำกุรบานด้วยกับอูฐและบุคคลใดที่ได้ไปมัสยิด เพื่อละหมาดวันศุกร์ในช่วงเวลาที่สองเขาก็จะรับผลบุญ เหมือนกับเขาได้ทำกุรบาน ด้วยกับวัว และบุคคลใดที่ได้ไปมัสยิดเพื่อนละหมาดวันศุกร์ในช่วงเวลาที่สามเขาก็จะรับผลบุญเหมือนกับเขาได้ทำกุรบานด้วยกับแกะตัวผู้ที่มีเขา อันหะดีษได้เรียงลำดับจากสิ่งที่ดีเลิศประเสริฐสุดและลดหลั่นลงมาเรื่อยๆซึ่งสิ่งที่เป็นอันดับแรกที่ดีเลิศที่สุดก็คืออูฐรองลงมาก็คือวัวและรองลงมาก็คือแกะ ตัวผู้ที่มีเขาส่วนปราชญ์ในมัซฮับฮานาฟีอธิบายว่า สัตว์กุรบานที่ให้เนื้อมากที่สุดถือว่าเป็นสัตว์กุรบานที่ดีเลิศที่สุดซึ่งนักปราชญ์ ในมัซฮับฮานาฟีก็อธิบายเพิ่มเติมว่าการเชือดสัตว์กุรบานสองชนิดที่ราคาเท่ากันและได้เนื้อในปริมาณที่เท่ากันดังนั้นสัตว์กุรบานที่เนื้อของมันคุณภาพดีกว่าเป็นสัตว์กุรบานที่ดีเลิศกว่า และถ้าหากว่าการเชือดแกะหนึ่งตัวเป็นกุรบาน มีราคาเท่ากับการเข้าร่วมหุ้นวัวหนึ่งหุ้นหรือหนึ่งส่วนเจ็ดของวัว และได้ปริมาณของเนื้อที่เท่ากันการเชือดกุรบานด้วยกับแกะหนึ่งตัวเป็นการเชือดกุรบานที่ดีเลิศกว่า แต่ถ้าหากว่าเนื้อของวัวหนึ่งหุ้นหรือหนึ่งส่วนเจ็ดของวัวมีปริมาณที่เยอะกว่าเนื้อของแกะหนึ่งตัวนั่นก็แสดงว่าการเชือดกุรบานด้วยวิธีการเข้าร่วมหุ้นหนึ่งหุ้นหรือหนึ่งส่วนเจ็ดของวัวนั้นดีเลิศกว่าการเชือดกุรบานด้วยกับแกะหนึ่งตัว เพราะเนื้อของมันเยอะกว่านี่คือกฎเกณฑ์รวมๆของมัซฮับฮานาฟี ส่วนนักปราชญ์อีกกลุ่มหนึ่งให้ทัศนะว่ากุรบานที่ดีเลิศที่สุดนั้นก็คือกุรบานที่เจ้าของของมันเชือดแล้วก็บริจาคเนื้อของมันทั้งหมดที่กล่าวมาทั้งหมดเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงกุรบานที่ดีเลิศที่สุด ในแต่ละมิติซึ่งแต่ละมิตินั้นอาจจะถูกต้องในบริบทของมันวัลลอฮุตะอาลาอะลัม